สสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุภูสุคนนะคะ พบกับซองสาวผู้ไทยน้องฟ้าใสสเตชั่นนะคะ มาเบิ่งไปหลักดึงสมุดแม่ลงมาเคน สมุดหงเจ้าของก็มีอยู่หามีเอา โอ้เคนเต็มหมดได้แผ่นกะซะ เอามาพี่ดูเอามาพี่ดูมามามาเคนพี่เร็ว เอามา เออ เอามา อืมมาฮอดเลยเอานั่งลงนั่งลง โอ้เคนหลายคำถามอ่ะ เคน ก็เอ๋ยกอไก่ ปากกากระทรงถางนี่พี่น้องเอ้ยพามันกระเซเบิดเลย อ้ายบ่อม มัน อาเคนที่แหละ ก็เอ้ยกอไก่ อย่าไปซื้ออย่าไปซื้อเอามาปากกาเป็นมือเนาะมาเป็นมือเป็นมือ โอ้ย อะ ไปไปนั่งเคนไป เคนเคนเสื้อสมุดแม่มันนี่ละ เคน อานอนเคนดีๆที่ล่ะ ก็เอ๋ยกอไก่เคนในเลือกกอไก่นะ นี่อย่าตีนเย็บได้ เอาเคนเคนเคนคุณ ไปนอนเคนดีๆไป อย่าไปเคนเสื้อผ้าพนังนั่น มาพี่ มา นี่สมุดมีอยู่ที่ไปเคนเสื้อเพื่อพาพนังอ่ะ นี่ อาเคน อุ้ย มาโยนเสื้อพวกของหุ่นไปเคนหุ่น บ๊ายบาย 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 ไปไปเขียนหนังสือไป หลายทำท่าอยู่สมมุติแม่มา ก็เอ๋ยกอไก่ ขอไข่ในเล้า เอาเขียนดีๆ นอนเขียนดีๆ โอ๊ย เอ๊ะพูดบัดนี้ นักเรียนยี่กินนมแล้ว <laughs> อ่ะขอโทษหลายๆ อ่ะ อ่ะอ่ะ อ่ะคลิปนี้ก็ได้ จบแค่นี้สักกันเนาะจ้าเนาะเดี๋ยวเอา ฟ้าใสกินนมสักกันบ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์ ให้นำในเด้อ